เป็นกันเยอะเนาะ ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ของแต่ละคนนี่ก็สิบ่คือกันเนาะครับเนาะ เพราะว่าบางคนก็สิแพ้อากาศ แพ้ฝุ่น แพ้แนวอยู่แนวกิน หลาย แล้วแต่อาการของแต่ละคนนะครับ มันแพ้บ่คือกัน บางคนก็สิแพ้เมียคัก แพ้เมียแบบบ่ลืมหูลืมตา <laughs> แล้วก็หือบ่ได้อีกต่างหาก นี่คนที่แพ้นะครับ อันนี้เฮาแก้บ่ได้ดอก แล้วแต่เจ้าสิไปคุยกันเอาสองคน <laughs> แพ้อากาศหรือว่าแพ้ฝุ่นหรือว่าอีหยังก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เฮาแก้ได้ แก้ได้ทุกแพ้นะครับ ยกเว้นเมีย <laughs> อาการของคนที่เป็นก็สิ คันดัง คัดจมูก คันนำไอ้ผิวหน้า แล้วก็ขี้มูกขี้ตา ย้อยยำยาง คันแบบคันนำขอบตาจังซี่นะครับ บางทีบางคนก็สิออกบวมนะครับ เป็นมาก เป็นนานส่ำใด วิธีนี้หายนะครับ อันนี้หายอีหลีนะครับ เรื่องภูมิแพ้อย่างต่างๆ อยากหายกะตามมา บักกูด น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง บักกูด สองอย่าง พร้อมแล้วทำตามเลยนะครับ บักกูดล้างน้ำสะอาด แล้วก็มา เฮาสิมาหั่นนะครับ หั่นหรือว่าซอยบางนะครับ ก็สิซอยบางแบบนี้ เอาทุกส่วนนะครับ บ่ว่าเม็ดหรือว่าเปลือกหรือว่าอหย่างทุกส่วน เม็ดมันจังซี่เฮาก็บ่ต้องเอาออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ บางๆนะครับ นี่ก็ส่ำนี้เฮาหั่นเรียบร้อย ตามอีก เพื่อเป็นแนวทาง ถ้าคนสิทำจริงๆ ต้องใช้ขวดโหล หรือว่าอหย่างที่มันใหญ่ๆนะครับ ที่ทำได้เยอะๆ สมมุตินะครับ นี่คือขวดโหล ให้เฮาใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นขวดโหลก็สิใส่เยอะได้เยอะนะครับ แล้วก็สิต้องมีฝาปิด ดองด้วยน้ำผึ้งนะครับ เทน้ำผึ้งลงไปเลย ต้องเทให้น้ำผึ้งพอท่วมนะครับ พอท่วมมะกรูดหรือว่าสมุนไพรของเฮานะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ประมาณจัก 3 อาทิตย์ หรือให้ดีที่สุดประมาณ 1 เดือนขึ้นนะครับ 1 เดือนขึ้นสิดีมาก ปิดฝา ปล่อยไว้ในอุณหภูมิในบ้านนั่นแหละ บ่ต้องไปแช่ยงแช่เย็นมันนะครับ ปล่อยไว้เลย วิธีการทำกินให้ถ้าครบกำหนดเวลามันแล้วนะครับ เฮาก็เอาไอ้ซีกมะกรูด หรือว่าเปียงมะกรูดนี่มาปั่นนะครับ ปั่น สิปั่นหน่อยปั่นหลาย หรือว่าถ้าปั่นได้จัก 3-4 มื้อนี่ก็ปั่นเผื่อได้นะครับ แล้วปั่นให้ละเอียดแล้วก็กินครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนกินข้าวบ้านเฮานะครับ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะครับ น้ำอุ่น น้ำอุ่น 1 แก้ว ตาม เฮากินนี่ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วเฮาก็ตามด้วยน้ำอุ่นนั่นนะ ก็สิก่อนอาหารเช้านะครับ นี่คือก่อนอาหารเช้า เทื่อเดียวต่อวัน ต้องกินทุกวันก่อนอาหารเช้าทุกวันนะครับ กินแล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ขอให้กินประมาณเดือนขึ้นเนี่ย เดือนขึ้นนี่ รู้ทันทีว่า อาการแพ้ต่างๆนี่ลดลงแน่นอน ถ้านั่นประมาณ 2 เดือนนี่รู้แล้วว่าหาย แต่ว่าถ้าสิให้หายขาดแบบจุดปุ๊ดจุดปุ๊ดนะครับ ต้อง 4 เดือนหรือ 5 ถึง 6 เดือน 4 5 6 เดือนจังซี่ จุดปุ๊ดบ่มีแพ้ แพ้แต่เมียเจ้า <laughs> บ่ได้มั่ว บ่ได้ลอย เพราะว่าอีสานบ่เจ้าเคยออกคลิปไปแล้วประมาณ 3 ปีแล้วมั้ง อันนี้คนคอมเมนต์มาบอกว่า อันนี้หายอีหลีนะครับ ด้วยสูตรบักกูด เรื่องภูมิแพ้นี่ หายห่วงเลย บ่มีอันตรายต่อร่างกาย คือจั่งไอ้ที่พี่น้องไปซื้อมา อันนั้นมีโอกาสเสี่ยง อันนี้บ่มีโอกาสเสี่ยงแม้แต่น้อยเดียว มีแต่ดีต่อสุขภาพ เพราะว่าบักกูดดองซื่อๆกับน้ำผึ้ง โอ้ มันแซ่บนะครับ มันสิออกหอมแล้วก็หวาน สูตรนี้ชนะเลย เรื่องภูมิแพ้ ยกเว้น <laughs> คนเดียวอยู่บ้านเจ้าเด้อ